มาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อนะครับ เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระพิฆเนศหรือเรียกว่าวันคเนศจตุรถีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทพที่มีผู้คนนับถือและเคารพมากที่สุดองค์หนึ่ง และยังเป็นปฐมเทพ ที่ต้องได้รับการบูชาก่อนที่จะเริ่มทำพิธีกรรม หรือบูชาขอพรจากเทพองค์อื่นๆ เราไปสืบค้นตำนานพระพิฆเนศและวิธีบูชาขอพรที่ถูกต้องจริงๆตามตำราในช่วงพิสูจน์ความเชื่อครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
องค์เทวรูปที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว พระวรกายเป็นมนุษย์ แต่มีเศียรเป็นช้างงาเดียว ถูกเชิดชูจากผู้ศรัทธาว่า เป็นตัวแทนแห่งปัญญาศิลปวิทยา และความสำเร็จทั้งปวง นี่คือพระพิฆเนศวร หรือพระพิฆเนศ หนึ่งในองค์เทพที่ผู้นับถือศาสนาฮินดูให้การบูชามากที่สุด จากดินแดนชมพูทวีป นับร้อยนับพันปีที่ผ่านมา ศรัทธาได้ก้าวผ่านพรมแดนเชื้อชาติ ศาสนา พระพิฆเนศกลายเป็นหนึ่งในองค์เทพ ที่คนไทยให้การเคารพบูชา สักการะขอพรมาอย่างยาวนาน ด้วยเชื่อในอิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์แห่งบุญญาบารมี
เวลาบูชาท่านหรือทำอะไรเงี้ยเราก็จะประสบความสำเร็จก็ทำให้ยิ่งนับถือว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะค่ะใช่
ที่ผ่านมานี่จากประสบการณ์ของเราเนี่ยอะไรบ้างที่เราประสบความสำเร็จนะคะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่าง ทำงานการค้าขายเพราะหนูทำงานการค้าอย่างเงี้ยหนูว่าขอท่านขอให้การค้าขายราบรื่นทำอะไรมีแต่เรื่องดีๆก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะบอกว่าทำตัวดีมีความซื่อสัตย์ ต่ออาชีพการงานแล้วก็ สังคม ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่พรก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเรามากกว่าว่าเราจะปฏิบัติทางไหน ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติดีก็มันจะเกิดสิ่งดีๆกับเราอะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถึงแม้เราขอพรไปเรื่อยๆแต่เราไม่ปฏิบัติดีก็มันก็พรก็ไม่สมผลนะครับ
ตำนานแห่งการก่อกำเนิดถูกเล่าขานสืบทอดกันมาหลากหลายตามแต่คติความเชื่อ หนึ่งในนั้นถูกบันทึกไว้ว่า พระพิฆเนศเป็นโอรสของพระศิวะกับพระแม่อุมา ในอดีตเมื่อครั้งยังเป็นทารก พระองค์มีเศียรเป็นมนุษย์ แต่ด้วยการพลั้งปากของพระนารายณ์ ทำให้เศียรหายไป และในที่สุด ก็ได้เศียรช้างมาสวมแทนที่ พระพิฆเนศจึงได้รับพรเป็นประธานของหมู่เทพทั้งหมด และถือเป็นปฐมเทพที่ต้องได้รับการบูชาก่อนเริ่มพิธีกรรม และก่อนบูชาเทพองค์อื่นๆนับแต่นั้นมา
ทุกครั้งที่คนหรือผู้ที่เป็นลูกศิษย์ของเราทั้งหลายนี้ ถ้าไม่เริ่มบูชาพระพิฆเนศก่อน พวกเราไม่ฟัง ไม่รับ รู้ถึงคำอ้อนวอนนั้น นั้นพระพิฆเนศจึงเป็นที่ที่เราจะต้องระลึกถึง เช่นเราเป็นลูกศิษย์พระพรหม เราก็กราบไหว้พระพิฆเนศก่อนแล้วไปกราบพระพรหม พระพรหมถึงจะมีความสุขมีความสบายใจว่า ไปกราบพระพิฆเนศมาแล้ว ก็รับฟังว่าเรามีความประสงค์จะถวายบูชาอะไร แต่เราไม่ไปหาท่านพระพิฆเนศก่อน ไปหาพระพรหมเลยท่านพระพรหมก็จะไม่ฟังไม่รับรู้สิ่งที่เธอต้องการ นั่นก็คือสิ่งที่เราได้รับพรจากพระพิฆเนศ เป็นองค์เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นงาน ศิลปะหรือเป็นงานเขียนใดก็ตาม
พิธีแห่พระพิฆเนศลอยน้ำพิธีกรรมสำคัญ จะถูกจัดขึ้นในวันคเนศจตุรถี ขึ้น4 ค่ำเดือน 10ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งถือเป็นวันประสูติขององค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยเชื่อว่านี่คือฤกษ์งามยามดีที่พระองค์จะนำกายทิพย์มาสู่โลกมนุษย์ เพื่อประทานพรอันประเสริฐสูงสุดแก่ผู้ศรัทธา ขบวนแห่แทนความหมายแห่งการออกประทานพรแก่ผู้ศรัทธา ในขณะที่พิธีนำเทวรูปลงสู่แม่คงคา แทนความหมายดุจดั่งส่งพระองค์กลับสู่สวรรค์
คเนศจตุรถีนั้นเราก็ถือว่าเป็นวันเกิดของท่าน แล้วมีเกล็ดเล็กน้อยว่าวันนี้เนี่ย ท่านก็เสวยซะเยอะมากเลย ท้องท่านก็แตก ขนมก็ร่วงออกมา พระจันทร์ท่านก็มองเห็นก็ค้ำ ท่านรู้สึกโกรธ ก็ ใช้ เชือกหรือ ตรงนั้นเขาเรียกเป็น งู มัดไว้ไม่ให้ท้องหลุดออกมา ขนมก็อยู่ที่นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่ง พระจันทร์ก็ถูกลงโทษท่านก็ถอดงาขว้างไป พระจันทร์ก็มืดไป แต่นี้เมื่อมืดไปแล้วเนี่ย ก็จะเดือดร้อนอีก ก็เลยขอท่านท่านก็ถอนงาออกให้ ก็เลยพระจันทร์ก็จะมืดสักครึ่งหนึ่ง สว่างสักครึ่งหนึ่งก็จะเกิดเป็นขึ้น ข้างขึ้นก็สว่างข้างแรมก็มืดเพราะฉะนั้นในวันนี้จึงเป็นการวันแรมสี่ค่ำขึ้นแรมสี่ค่ำ ก็ไม่อยากจะให้พระพิฆเนศท่าน รู้สึกว่าลูกศิษย์ลูกหลาเราไปชื่นชมพระจันทร์ก็วันนี้งดดูพระจันทร์1วันครับ ก็จะได้พรจากพระพิฆเนศครับวันนี้ก็เกล็ดเล็กน้อย
เสียงสวดบูชาเคล้าคลอด้วยกระดิ่งดังกังวาน ในพิธีอารตีหรือพิธีบูชาไฟ ยืนยันถึงศรัทธา ตะเกียงน้ำมันที่ลุกโชน ธัญพืช ดอกไม้ น้ำมันเนย น้ำผึ้ง ตลอดจนภัตราภรณ์ เครื่องเซ่นสรวงบูชาจะถูกนำถวายผ่านทางพระอัคคีไปสู่องค์พระพิฆเนศ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ บอกกล่าวถึงหลักการบูชาองค์มหาเทพ ที่ถูกต้องตามตำราว่า ต้องเริ่มต้นจากกาย วาจา ใจ ก่อนจะถวายเครื่องสักการะตามกำลังศรัทธา ผลไม้ขนมต้มแดงต้มขาว ตามคติเชื่อว่า ความหวานคือความสุข เมื่อเกิดเป็นความสุขก็จะมีปัญญา ขณะที่ผลไม้ให้ความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
สำหรับพระพิฆเนศที่เราได้เข้าใจและเคารพนับถือท่าน ในฐานะเป็นครู พระพรอีกอันหนึ่งที่เทวดาให้ก็คือเป็นองค์ปัญญา เมื่อเราขอความสำเร็จก็ต้องบอกท่านพระพิฆเนศ องค์ปัญญาถึงเกิด แต่บ้านเราเท่าที่สังเกต สรุปรวบยอดไปก่อน สำเร็จก็หมายความว่าได้มาเลย แต่ถ้าเราลึกลงไปกว่านั้นคือขอองค์ปัญญาแล้วเราสร้างด้วยมือของเราเอง ความสำเร็จก็อยู่กับเราเหมือนกันแต่ด้วยมือของเราเอง ด้วยปัญญาที่ได้รับพรนั้นและเราสร้างด้วยมือของเรา อันนี้คือความลึกลงไปแต่บ้านเรานะ มักจะคิดแล้วก็ได้มาโดยเหมือนกับมีคนยกให้เลย ไม่ได้สร้างแต่องค์พระพิฆเนศต้องสร้างเองครับ
พระพิฆเนศเป็นเทพครู ประสิทธิ์ประสาทวิชาชีพทั้ง 18 สาขา พิธีกรรมและการกราบไหว้บูชาด้วยศรัทธา หรือบนบานศาลกล่าวของความสำเร็จ ในด้านหนึ่งอาจหมายถึงกำลังใจในการใช้ชีวิตและประกอบสัมมาชีพ ประธานพระครูพราหมณ์ยืนยันว่า พรทุกข้อที่ขอจากองค์เทพนั้น ต้องลงมือทำด้วยจึงจะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย
ผู้ที่เคารพบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับมักขอพรหวังให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านพระมหาราชครูเน้นย้ำอย่างเสมอคือหากหวังจะประสบความสำเร็จจากปัญญานั้นเราต้องลงมือสร้างด้วยตัวเองครับ